ขอนอบน้อมแด่สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ด้วยเศียรเกล้า พุทธประวัติจากพระโอษฐ์ อี พี หกสิบเอ็ด ทรงเป็นผู้เอ็นดูเกื้อกูลแก่สรรพสัตว์อย่างไม่เห็นแก่หน้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาค ทรงเป็นผู้เอ็นดูเกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งปวง อยู่มิใช่หรือ พระเจ้าข้า คามณิถูกแล้ว ตถาคตเป็นผู้เอ็นดูเกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งปวงอยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าอย่างนั้น ทำไมพระองค์จึงทรงแสดงธรรมแก่คนบางพวก โดยเอื้อเฟื้อ และแก่บางคนบางพวกโดยไม่เอื้อเฟื้อ เล่าพระเจ้าข้า คามณิ ถ้าอย่างนั้นเราขอย้อนถาม ท่านในข้อนี้ ท่านจงตอบเราตามที่ควร คามณิ ท่านจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน ในถิ่นแห่งเรานี้มีนาของชาวนาผู้คหบดีคนหนึ่ง อยู่สามแปลง แปลงที่หนึ่ง เป็นนาชั้นเลิศ แปลงที่สอง เป็นนาปูนกลาง แปลงที่สาม เป็นนาเลว มีดินเป็นก้อนแข็ง มีรสเค็ม พื้นที่เลว คามณิ ท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ชาวนาผู้คหบดีนั้น เมื่อประสงค์จะหว่านพืช เขาจะหว่านในนาแปลงไหนก่อน คือว่าแปลงที่เป็นนาเลิศ นาปูนกลาง หรือนาเลว มีดินเป็นก้อนแข็ง มีรสเค็ม พื้นที่เลว เล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ชาวนาคหบดีผู้ประสงค์จะหว่านพืชคนนั้น ย่อมหว่านในนาเลิศก่อน แล้วจึงหว่านในนาปูนกลาง สำหรับนาเลว ซึ่งดินเป็นก้อนแข็ง รสเค็ม พื้นที่เลวนั้น เขาก็หว่านบ้าง ไม่หว่านบ้าง เพราะเหตุว่าอย่างมากที่สุดก็หว่านไว้ให้โคกิน พระเจ้าค่ะ คามณิ นาเลิศนั้นเปรียบเสมือนภิกษุ ภิกษุณีของเรา เราย่อมแสดงธรรมงดงามในเบื้องต้น งดงามในท่ามกลาง งดงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์บริสุทธิ์ บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ แก่ภิกษุ ภิกษุณี เหล่านั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า คามณิ เพราะเหตุว่าภิกษุ ภิกษุณีทั้งหลายเหล่านั้น มีเราเป็นประทีป มีเราเป็นที่ซ่อนเร้น มีเราเป็นที่ต้านทาน มีเราเป็นที่พึ่งอาศัยอยู่ คามณิ นาปูนกลางนั้นเปรียบเสมือนอุบาสกอุบาสิกาของเรา เราย่อมแสดงธรรมงดงามในเบื้องต้น งดงามในท่ามกลาง งดงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์บริสุทธิ์ บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ แก่อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า คามณิ เพราะเหตุว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น มีเราเป็นประทีป มีเราเป็นที่ซ่อนเร้น มีเราเป็นที่ต้านทาน มีเราเป็นที่พึ่งอาศัยอยู่ คามณิ นาเลว มีดินเป็นก้อนแข็ง มีรสเค็ม พื้นที่เลวนั้นเปรียบเสมือนสมณพราหมณ์ปริพาชกทั้งหลาย ผู้เป็นเดรัจฉีอื่นต่อเรา เราก็ย่อมแสดงธรรมงดงามในเบื้องต้น งดงามในท่ามกลาง งดงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์บริสุทธิ์ บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ แก่ชนทั้งหลายเหล่านั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะเหตุว่าถึงแม้ว่าเขาจะเข้าใจธรรมที่เราแสดงสักบทเดียว นั้นก็ยังจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล และความสุขแก่มหาชนทั้งหลายเหล่านั้น ตลอดกาลนาน สาธุ สาธุ อนุโมทามิ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานต่อไปนะครับ